7 ตำแหน่งสิวชี้โลก สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหวานจะมาบอก 7 ตำแหน่งสิวชี้โลกนะคะ ซึ่งไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะ จะจริงไม่จริงยังไงมาเริ่มกันเลยนะคะ บริเวณที่1นะคะ ถ้าเกิดสิวเกิดที่หน้าผากนะ จะเกี่ยวกับกระเพาะปัสสาวะทางเดินอาหารนะคะ แล้วก็ต่อมหมวกไต เฮ้ย อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าจริงไม่จริงนะคะ ลองไปสังเกตดูนะคะ ซึ่งตำแหน่งที่2นะคะก็คือบริเวณรอบดวงตานะคะ ถ้าเกิดใครมีสิวบริเวณนี้เนี่ยจะเกี่ยวกับโรคภูมิแพ้นะคะ แล้วก็เกี่ยวกับไต หวานคิดว่ามันน่าจะเป็นสิวผดหรือเปล่านะ เพราะว่าหวานเนี่ยเป็นโรคภูมิแพ้นะคะ แล้วก็ทุกครั้งที่จะเป็นภูมิแพ้เนี่ย หวานจะมีสิวผดๆอะค่ะ ขึ้นบริเวณตรงนี้นะ มันก็อาจจะใช่หรือเปล่า อันนี้ต้องไปพิสูจน์กันเอาเองนะคะ ตำแหน่งที่3นะคะก็คือบริเวณคิ้วหรือระหว่างคิ้วนะคะ จะเกี่ยวกับตับนะคะ หรือว่าเกี่ยวกับการที่เราทานแลคโตสในนมไม่ได้นะ ก็คือห้ามทานนมวัวนั่นเองนะ อันนี้มันก็ไม่เคยสังเกตนะคะ ว่าเรากินนมแล้วสิวขึ้นตรงนี้หรือเปล่านะคะ แต่ก็มีบางช่วงนะที่มันสิวขึ้นตรงคิ้วแบบนี้นะ มีบ้างนะคะ เดี๋ยวต้องลองไปสังเกตดูนะคะ ตำแหน่งที่4นะคะ ก็คือบริเวณหูนะคะ ถ้าเกิดสิวขึ้นบริเวณหูเนี่ยก็จะเกี่ยวกับไต อันนี้จะสังเกตยังไง อาจจะลองกินเค็มหรือเปล่า แต่ว่าจะไปลองทำไมเนี่ย ช่างมันเถอะนะคะ ตำแหน่งที่5นะคะก็คือบริเวณแก้มนะคะ ถ้าเกิดแก้มส่วนบนเนี่ยจะเกี่ยวกับไซนัสแล้วก็ปอดนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นแก้มส่วนล่างเนี่ยจะเกี่ยวกับเหงือกฟันอะไรประมาณนี้นะ มันก็ไม่แน่ใจมันจะเกี่ยวยังไงกันนะคะ ก็ลองไปสังเกตดูนะ แต่หวานว่ามันน่าจะเกี่ยวกับแบบการไม่ขับถ่ายหรือเปล่า ถ้าบริเวณแก้มนะคะ ก็ต้องลองไปสังเกตดูนะคะ บริเวณที่6นะคะก็คือบริเวณจมูก ริมฝีปากส่วนบนนะคะ จะเกี่ยวกับหัวใจความดันโลหิตสูงนะคะ อันนี้ก็ไม่เคยนะคะ ต้องไปสังเกตดูนะคะ บริเวณที่7นะคะก็คือใต้คางนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดสิวเกิดบริเวณตรงคางตรงนี้นะคะ จะเกี่ยวกับกระเพาะอาหาร ซึ่งหวานว่ามันอันเนี้ยตรงกับหวานสุดๆเลยนะคะ เพราะมีครั้งหนึ่งที่หวานเป็นสิว หวานปวดท้องค่ะ หวานปวดท้องโรคกระเพาะ สิวก็ขึ้นตรงนี้ เฮ้ยมันจริงหรือเปล่า หรือมันเป็นเรื่องบังเอิญ มันอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ คิดว่าตรงไหนมันตรง ตรงไหนมันไม่ตรงนะ เม้นกันมาบอกได้ใต้คลิปนี้นะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หวานด้วยวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย